สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูแหด้ายทอโรงงานเกรด เอ หกเซนเก้าศอก นี่นะคะ เป็นแหผ้าสี่หว่านง่ายบานดี บานสุดจอมเลย ตาแหไม่รูด อันนี้หว่านบนปูนมันก็จะกิ้งได้หน่อย แต่ถ้าหว่านในน้ำก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ใครที่ยังไม่เคยใช้อยากให้เปิดใจอยากให้ลองใช้ดู เพราะแหตัวนี้เป็นแหทอโรงงานเกรด เอ สี่เสาเย็บผนึกข้างสี่ข้าง เนื้อนุ่มหว่านง่ายบานดี ตาแหไม่รูด ไปถึงสามารถใช้งานได้เลย ไม่ต้องถ่วงก่อนการใช้ อย่างผืนนี้นะคะ หกเซนเก้าศอก เนื้อแหเต็มเก้าศอก ขึ้นเพลาแล้วก็จะเหลือแปดศอกรวมเพลา เนี่ยค่ะ หกเซนจะผลิตเป็นด้ายเบอร์หก ขนาดตาแหก็จะประมาณนี้นะคะ หกเซน ปลาตัวคัดๆเลย แหด้ายทอโรงงานของเรา หกเซนจะมีความลึก แปดศอก เก้าศอก สิบศอก ส่วนขนาดตาอื่นๆของทอโรงงานก็มีตั้งแต่เซนสองถึงหกเซนเลย ลูกค้าสนใจตัวไหนทักหรือโทรเข้ามาหาแม่ค้าได้เลย แหของทางร้านมีทั้งแหเอ็นแหด้าย มีมากไซส์หลายขนาด อยากได้ตัวไหนไซส์ไหน ทักโทรเข้ามาคุยกันนะคะ ตัวนี้หกเซนได้เบอร์หกทอโรงงานเกรด เอ ฝากไว้ด้วย เป็นแหอีกตัวที่อยากให้ลูกค้าได้ทดลองใช้ อยากให้เปิดใจใช้ บานดีมาก บานแบบแหเย็บมือเลย เพลาแหเพลาสวย เพลาลึก ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทาง หรือใครจะเข้ามาเลือกที่ร้านก็พิมพ์พิกัดร้านได้เลย สวัสดีค่ะ